สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เข้าใจให้คณะกรรมการ
เลขที่ออก
เธอแชร์ลงเพจเธอคน
หมูแชร์ดิเออหมูแชร์เลย
โดนบล็อกแชร์ว้าว
ก็เอาโทรศัพท์เขาแชร์
ทำอย่างทำอย่างหมดเป็นเลยเหรอหรือว่าไง เออ
อย่าด่านะ
มันจะด่ามันวันเนี้ยอย่างหมดเป็นเลยก็งงเลย เป็นง่อยได้แบบนี้นะ
ไม่มี
ไอ้ยัง
เฟซเขาไม่มี
ระวัง
ไม่มีเพจพี่อ้อม
จะสลับ มาได้หรอก
เติมแอดมิน
ต้องเอาเธอ อย่างล่ะ
ยายเดือนบอกอีเฟิร์นระวังกระเด็นใส่นะหันไปมองอะไรกระเด็นใส่ตัวเราบอกอ๋อเสื้อพี่แม็กค่ะมันโอ้
ไหนดูหน้าจริงสิ อุ้ยเธอหน้าฉันผีมากเลยอ่ะ
สวย เออสวยเชื่อวันนี้
เธอก็เข้าไปนี่เดี๋ยวเราก็แชร์ไปเพจได้ เธอก็เข้าไปติดตามเพจไอ้อ้อมก่อนสิ ถึงจะแชร์ออกได้เธอเฟซเธออะแชร์ได้
เฟซจะแชร์นะ
ลืมอย่างไปหมดเลยนะ คนดูพี่คนเรา
มีหมวกมีหมวกให้ยืมใส่ไหม
ไม่มีสักคน ไม่มีหมวกไม่เป็นไรไม่ต้องใส่หรอกพี่อ้อมนี่แหละผมสั้นนี่แหละ
ไม่แบบใส่แบบน่ารัก
เออนั่นแหละ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่สวย
คืออยู่ดอก
อย่างที่ละนี่ซาลูเลยอะ
ใส่วิกฮันยองเออใส่วิกอ่ะเดี๋ยวเราใส่วิกอันนี้ดิ นี่นี่
วันนั้นได้ใส่วิกเขียวแตกเด้อ ใส่หัวกันจริงเอาหมวกนี่ไหมอะ หมวกเอ้ยเนี่ยเอาเปล่า
อ่ะมานะจะแชร์ลงเพจน้องละ
อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่เอาไม่ต้องใส่
ดูหน้าแก่เหรอ
เออไม่สวย อ่ะ
นี่อย่างวะ เอาหน้าธรรมดานี่ก็ได้อ๋อ
เลขที่ออกศูนย์ สอง
คีเดินซื้อสองศูนย์ มันเนี่ย เก้าไปเก้าเก้า หมดแล้ว
น้องต้องหยิบทูบไหมไหว้ปู่แล้วหยิบ
ใช่ขอปู่ เพื่อนอย่าลนนะ ขอปู่รัฐบาลไทยงวดนี้
ยังไม่ออกไป
สองร้อยเก้าสิบเลยนะ
รูปอะไร
ซื้อเลย
ต้องเลือกเอาใช่ไหม
อืม มาหกคนละ
อ่ะเขาเรียนเชิญตัวเองแล้วนะ
สองร้อยเก้าสิบหรอกปกติหนูว่าไปซื้อหมดไปสองร้อยเก้าบาท
เธอไปแล้วนะไปยัง
สวัสดียี่สิบเอ็ดท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมคนดูเยอะจัง
สวัสดียี่สิบห้าท่านค่ะ
ค่ะทุกท่าน
รอสักครู่นะคะทุกคนขาวันนี้รัฐบาลไทยของพี่อ้อมนะคะน้องบอลนะคะอ่าก็ให้พี่อ้อม อ่านลุ้นลาวแป๊บค่ะ ลุ้นลาวแป๊บ อยากกรีดจังเลย
สามเจ็ดห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
เจ็ดหก สี่ห้าสามเจ็ด
เจ็ดหกสี่ห้าสามเจ็ด
สี่ห้าสามเจ็ด
สี่ห้าสามเจ็ด
ไม่ฟังซีอะจะซีอย่างเขาบอก
ไม่ใช่แตกไหม
หกสี่ป่ะ
ห้าสามเจ็ด
ไม่ใช่ออกสี่ห้าสามเจ็ด หกไปอยู่ข้างหน้า
สี่ห้ากับสามเจ็ด
เจ๊บอลเม็ดเดียวห้าสี่
ก่อน แตกใช่ไหม สวัสดีนะคะสวัสดีหนึ่ง
คือห้าสามหก
ท่านด้วยค่ะ
สวัสดีหนึ่งร้อยท่านค่ะสวัสดีค่ะวันนี้รัฐบาลไทยของ พี่อ้อมนะคะทุกคนค่ะทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินอาจจะอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อพี่อ้อมนะคะแต่พี่อ้อมคือพี่สาวของหนูเองนะคะฝากติดตามพี่อ้อมไปด้วยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฝากติดตามเพจเอ่ออ้อมเลขปลดหนี้ด้วยนะคะ
อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้เป็นคือไลฟ์แรกนะคะสำหรับรัฐบาลไทยวันนี้นะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะออกในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะสวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่านด้วยฝากติดตามเพจด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากติดตามเพจพี่อ้อมด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้คือไลฟ์สดวันแรกและไลฟ์แรกของชีวิตเลยค่ะในการวางแนวทางนะคะเพราะว่าที่เราปั้นพี่อ้อมนั้นคือหนึ่งพี่อ้อมมีความสามารถค่ะนะคะที่ที่น้องบอลมองเห็นนะคะสองสวยค่ะสามฉลาดค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นให้ติดตามนะคะให้ติดตามกันไว้นะคะถ้าวันนี้นะคะถ้ารัฐบาลไทยพรุ่งนี้เข้าขอให้แตกสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างไปเลยนะคะส่วนลาวพัฒนาวันนี้นะคะอะไรก็อดโปรโมตตัวเองไม่ได้นะคะทุกคนค่ะลาวพัฒนาวันนี้น้องบอล
จ้า
ห้าสี่จ้ะ อุ้ยพี่ด้วยนะโผอย่าแพ้วเนี่ยอย่าแพ้วขึ้นมาเต็มจ้ะเนี่ยอย่าแพ้วเนี่ยนางอยู่ข้างในขึ้นมาเต็มเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนรับชมเนี่ย
ใครอ่ะ แต่
นะคะสวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบท่านด้วยฝากติดตามเพจพี่อ้อมไปด้วยนะคะทุกคนขาฝากติดตามไปด้วยนะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะเอ้ยเข้ามาแล้วขอคนละสามแชร์เข้ามาแล้วขอคนละสามแชร์แล้วรัวหัวใจขึ้นมาค่ะนะคะให้หัวใจให้พี่อ้อมด้วยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบท่านค่ะ
คนดูเยอะมาก ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเป็นน้องใหม่นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า
อ่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปให้เลยนะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะเอาไปเป็นแนวทางในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะเอาไปเป็นแนวทางในวันพรุ่งนี้นะเข้ามาแล้วสามแชร์เลยค่ะสามแชร์ลงกลุ่มให้เลยจ้าอ่ะขออนุญาตจุดธูปก่อนนะคะ ลาวพัฒนาอีบอลแตกจ้าเม็ดเดียว
ฝากกดแชร์ด้วยนะคะกดฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วก็ติดตามเพจให้ด้วยนะคะ
ตรงเยอะหรอกแมว
แค่นี้เหรอ
เอาเอามุมมุมอ่ะเออเอาตรงมุมมุม
แค่นี้เหรอ
นะขอคนละสามแชร์เท่านั้นค่ะแล้วรัวหัวใจขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนี่คือไลฟ์สดแรกนะคะเพิ่งเปิดเพจใหม่เลยค่ะสำหรับของพี่อ้อมนะคะ
เพิ่งเคยมีคนดูแบบเยอะขนาดนี้ในชีวิต <laughs> พูดตรงๆร้อยหกสิบคนคิดดูสิสวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนนะคะ
สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าท่านค่ะเข้ามาแล้วขอคนละสามแชร์เท่านั้นค่ะทุกคนค่ะนะคะ พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะนี่คือนะคะไม่ใช่เพจปลอมเจ๊บอลนะคะแต่เป็นเพจของพี่อ้อมนะคะคือพี่สาวของน้องบอลเองนะคะทุกคนค่ะอ่ะทุกคนค่ะฝากติดตามด้วยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะอ่ะทุกคนนะคะหนึ่งร้อยหกสิบท่านค่ะสวัสดีค่ะนะคะขอคนละสามแชร์เท่านั้นค่ะ ขออนุญาตเปิดเพลงปู่นะคะทุกคนค่ะขออนุญาตเปิดเพลงปู่นะคะ ในกลุ่มดีใจกันไหมนะ ให้ห้าสามหกอ่ะ
อืม
เม็ดเดียวห้าสี่ เจบอลค่ะ
ฟันสี่ หรือสี่ห้าวะ ฟันสี่
เปิดเพลงเปิดเพลง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะน้องอ่าเป็นพี่สาวของเจ๊บอลเองเด้อคุณแม่ เตียงฝากแชร์ลงเพจตัวเองเลย
ดูพี่แม็กซ์ฉันนี่กรี๊ดเลย สวัสดีค่ะนาทีเดียว นาทีเดียวเพื่อนเพื่อรักทั้งชีวิตเพื่อลูก
นะคะสวัสดีค่ะชันนี่กรีดเลยนะคะพี่แม็กบอกนะคะปังปังขอบพระคุณค่ะแม่ พิชยา
ขอบคุณมากค่ะ
พิช ยิดาพิชยิดาเนี่ยเลย
ยังไงก็ ฝากให้ทุกคนติดตามเพจด้วยนะคะ
พูดเลยพี่อ้อมลองพูด นะคะฝากตามเลขพี่อ้อมด้วยนะเพราะว่าปังเหมือนกันค่ะนะคะลองลองทำมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ค่ะเลขเข้าประมาณหกวันนะคะหลุดหนึ่งวันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะเริ่มอะไรใหม่ๆอ่ะแม่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องลองมาแล้วค่ะนะคะถ้าไม่ปังจริงเราจะไม่ออกมาเผยแพร่เด็ดขาดค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากติดตามเพจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คนละสามแชร์ค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะขอบพระคุณพี่นกค่ะขอบพระคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆค่ะ ตอนนี้กำลังรอเลขทูบอยู่นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดกดแชร์ด้วยนะคะ คนละสามแชร์ค่ะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ใครที่กดใครที่กดแชร์นะคะ ขอให้ถูกสามตัว
ตัวตรงรัฐบาลไทยค่ะ
เออพรุ่งนี้
นะคะขอให้ถูกสามอ่าพรุ่งนี้รางวัลที่หนึ่งเลยจ้าเอาไปเลยหกตัวตรงๆค่ะคุณแม่ค่ะ นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดท่าน
แม็กพี่แม็กยังปั่นหวยไทยเข้ามาแล้วแปดงวดติดอยู่อะ
อืม
นะคะเอารัวหัวใจขึ้นมาเลยค่ะ
ก็ขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ไม่สำเร็จอีเบ้าแหละแชร์อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ บล็อกไปเลยแหละ
แม่รักไงเห็นแม่
ทำไมอะ
บอกตลอดชีวิตแล้วมั้งเนี่ย
แม่น้ำหนึ่งครับ
ไหน
แม่เราไม่เอา
สวัสดีค่ะ จิตตาวันสวัสดีค่ะ
ใจงวดที่ได้
ชอบพูดดังๆเลยพูดเลย
สวัสดีค่ะ คุณจิตตาวันสวัสดีค่ะ
เออ อ้าวเลิศค่ะ นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านสวัสดีค่ะ นะคะเห็นเลขอะไรตัวแรกพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะทุกคนค่ะ เห็นเลขตัวแรกเป็นเลขอะไรเดี๋ยวพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะคุณแม่ค่ะ อ่าฝากติดตามด้วยนะคะคือเพจน้องใหม่ค่ะนะคะเป็นพี่สาวของน้องบอลเองนะคะทุกคนค่ะลองวางหวยฮานอยมาแล้วนะคะหนึ่งอาทิตย์ค่ะนะคะเลขเข้าหกวันค่ะเลขหลุดหนึ่งวันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะเอามานำมาเนเผยแพร่นะคะ นะคะสวัสดีสองร้อยท่านค่ะ นะคะฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนี่คือแนวทางของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะออกในวันพรุ่งนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดเพลงปู่ค่ะสองร้อยยี่สิบหกท่านสวัสดีค่ะ แม่ขาช่วยกันรัวหัวใจขึ้นมาให้หนูหน่อยได้ไหมช่วยกันรัวหัวใจขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมคะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยคนที่เข้ามาใหม่ขอคนละสามแชร์ค่ะ
สำหรับใครที่แชร์แล้วนะคะ รบกวนกดหนึ่งมาเลยค่ะ กดหนึ่งมาเลยค่ะ ใครที่แชร์แล้วกดหนึ่งเลยจ้า
ไม่ตัวเลขมันออกมาแล้วไง
อ่ะตัวเลขเห็นเลขอะไรอ่ะเห็นเลขสี่พิมพ์เลขสี่ได้เลยจ้าสวัสดีสองร้อยห้าสิบท่านค่ะนี่คือแนวทางรัฐบาลไทยนะคะทุกคนค่ะเอาไปเป็นแนวทางของแนวทางรัฐบาลไทยในวันว้ายในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะ ฝากด้วยสองร้อยสี่สิบเก้าท่านสวัสดีค่ะ
ใครเห็นเลขอะไรนะคะ พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ แต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกัน ใช่ไหม
แต่เลขชัดนะพี่อ้อม แต่เลขชัดนะคะอ่ะทุกคนค่ะ
แต่เลขชัดอยู่ อ่าเห็นเลขอะไรนะคะ ตัวแรกมาแล้วนะคะ ตัวแรกมาแล้วนะคะ เห็นเลขอะไรเม้นขึ้นมาเลยค่ะ
คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยค่ะและฝากติดตามด้วยนะคะฝากแชร์ออกไปหน่อยค่ะเป็นสะพานบุญกันเด้อ
เด้งเด้งมาเลยจ้า เชอะ หลับอยู่
นี่คือเพจจริงนะคะเพราะว่าพี่อ้อมอยู่กับน้องบอลเองนะคะพี่อ้อมอยู่กับน้องบอลเองเด้อสวัสดีสองร้อยหกสิบสองท่านค่ะไล่ไล่สุดแรกมันเยอะกี่คนก็สี่ร้อยเนาะ
สี่ร้อยเดี๋ยวประมาณนี้แหละ ห้าบวกสองก็เป็นเลยนะ
หวยไทยได้ได้อะไรยัง
ยัง
โอ้ร้อยกว่าคนแล้วเนี่ยติดตามอ่ะ
อะไรมันถูกเจ้า
วันนี้คนดูกี่คนเราไง
ประมาณร้อยสามร้อยสามร้อย
ของเขาถึงสองพันหกเลยเนี่ย
มาถึงตั้งสองนี้
เลขทูบเลข
คนน้อย
เข้าก่อเราอะ
เลขทูบตัวที่สองกำลังจะมาแล้วนะคะ
เข้าสี่ตัวเดียวฟันสี่ แต่ไม่ได้มีสี่ห้าไม่ได้สี่สี่
สี่แปดพี่อ้อมเลขเดียวกับบอลหรือเปล่า
ไม่รู้
นะคะสวัสดีสองร้อยเก้าสิบท่านค่ะช่วยกดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาใหม่ขอคนละสามแชร์และฝากติดตามเพจพี่อ้อมไปด้วยนะทุกคนค่ะนี่คือน้องบอลเองนะคะ
แม่น้องน้ำโขงนี่ใครเนาะ แพลวเหรอ นาทีเดียวเพื่อรักทั้งชีวิตเพื่อลืม สวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อ้อมขอให้ฝากแชร์นะคะ คนละสามแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ ประภัยสี่แปด
ไอ อ่าขอบพระคุณแม่ประภัยค่ะ
แม่ประภัยสี่แปด
สวัสดีสามร้อยหกสิบท่านค่ะคนขึ้นนี่ละสิบคนสิบคนเลยนะ สวัสดีสามร้อยห้าสิบท่านค่ะ กดแชร์ออกไปเลยค่ะแม่นี่คือแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ
ทูบแรก ของชีวิต
ทูบแรกของชีวิตค่ะ
ทูบแรกของชีวิตพรุ่งนี้คิดว่าจะต้องปังค่ะ ต้องปังเท่านั้น
นะคะเราต้องปังเท่านั้นค่ะนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีสี่ร้อยท่านค่ะ สวัสดีนะคะเข้ามาใหม่คนคนละสามแชร์ค่ะฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะคุณแม่ขาฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีสี่ร้อยยี่สิบท่านค่ะ
พอหลังจากรัฐบาลนี้แล้วก็จะมีฮานอยมีลาวนะคะไลฟ์หน้าเพจเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
นะคะถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์สดนะคะก็เราก็จะมาเป็นรูปภาพนะคะซึ่งจะโพสต์ไว้ที่หน้าเพจนะคะ
แปะไว้ แปะไว้ให้ค่ะ
ค่ะ นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะ นะคะไม่ต้องตกใจนะนี่ไม่ใช่เพจปลอมน้องบอลนะคะเป็นเพจของพี่อ้อมค่ะเป็นพี่สาวของน้องบอลเองนะคะทุกคนค่ะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสาวสวยแห่งเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ สวัสดีสี่ร้อยหกสิบท่านค่ะ
ตอนนี้มาสองเลขแล้วนะคะใครเห็นเลขแล้วนะคะเด้งขึ้นมาเลยค่ะ เด้งขึ้นมาเลยค่ะใครเห็นเลขแล้วเด้งขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลย
คุณแม่ดอกอ้อขอบคุณมากค่ะแชร์แล้วค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณยุ้ยขอบคุณมากค่ะ
สาขอคนละสามแชร์เด้อคุณแม่
ใครเห็นเลขอะไรนะคะตอนนี้เด้งขึ้นมาเลยค่ะ สาธุจ้ารวยๆปังๆจ้า ขอให้แม่ๆปังๆกันทุกคนนะคะ
แชร์ลงหน้าเพจพี่อ้อมดิแชร์ลงหน้าเพจพี่อ้อมแชร์เลย สวัสดีห้าร้อยยี่สิบท่านค่ะ ไม่มันอันนี้แหละมันค้างอยู่ไง สวัสดีห้าร้อยหกสิบสองท่านค่ะ
ค้างเหรอ
ไม่ค้างไม่ค้าง
อุ้ยฮะ
สวัสดีห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยห้าร้อยแปดสิบท่านค่ะห้าร้อยเก้าสิบห้าท่านค่ะหกร้อยท่านสวัสดีค่ะ นะคะช่วยกันนะคะกดแชร์ออกไปค่ะทุกคนค่ะหกร้อยท่านจ๋าฝากกดแชร์คนละสามแชร์ค่ะ นะคะฝากติดตามเพจไปด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะติดตามนะคะและจะมีแนวทางฮานอยแนวทางลาวแนวทางรัฐบาลไทยมาให้ทุกๆวันนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องเสียใจถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์สดนะคะจะโพสต์ไว้หน้าเพจนะคะแต่และต้องกดติดตามไว้นะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแนวทางของพี่อ้อมนะคะเข้าห้าสี่ตรงๆค่ะ สำหรับลาวพัฒนานะคะสำหรับลาวพัฒนาของพี่อ้อมวันนี้เข้าสี่ห้าห้าสี่ตรงๆเลยนะคะทุกคนค่ะอ่าเดี๋ยวจะเจาะให้นะคะ พี่อ้อม พี่อ้อมเขียน เป็นลายมือพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ละอองนะคะ สวัสดีคุณแม่ สุชาชินีนะคะ คุณแม่คุณแม่น้องเนเน่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
เดี๋ยวจ่อให้นะคะทุกคนขาใจเย็นนะเดี๋ยวใจเย็นนะคะ อ่ะ เออดูพี่ออมมีนะเอออ่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะ
ใครพร้อมแคปพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะใครที่พร้อมแคปแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยค่ะขี้เกียจ
มีเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ เดือนมิถุนายนหกสี่ พร้อมแล้วค่ะ ใครที่พอพร้อมแคปนะคะ เน้นคำว่าพร้อมมาเลยค่ะ
พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะ
พิมพ์มาเลยค่ะว่าพร้อม
อ้อมอะไรนะ เลขนะคะทุกคนค่ะพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยค่ะพบกับสาวสวยของเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ นะคะพี่อ้อมไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนค่ะพี่อ้อมคือพี่สาวของหนูเองนะคะเพราะตอนนี้นะคะเลขพี่อ้อมหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาปังทุกวันค่ะนะคะหลุดไปแค่วันเดียวสำหรับฮานอยนะคะพรุ่งนี้เจอกันฮานอยนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะจะมาบอกเลขรัฐบาลไทยนะคะสวัสดีสามร้อยท่านนะคะคนขึ้นมาละคนเริ่มขึ้นมาละอ่ะอ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาค่ะแล้วรัวหัวใจขึ้นมาค่ะ ใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมแล้วรัวหัวใจขึ้นมาค่ะขอคนละสามแชร์นะคะขอเพิ่มคนละสามแชร์ค่ะ
ใครที่พร้อมนะคะ พร้อมจะแคปนะคะ พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาเลยค่ะ เด้งมาเลยค่ะแม่ พร้อมค่ะ เด้งมาเลยค่ะ เด้งคำว่าพร้อมมาเลยค่ะ
สวัสดีสามร้อยคนเริ่มขึ้นมาแล้วเนาะสำหรับใครพร้อมแคปแล้วรัฐบาลไทย
ตอนนี้น้องอ้อม น้องอ้อมก็พร้อมจะให้แคปแล้วนะคะ เลขพร้อมนะคะ แม่แม่พร้อมหรือยัง ถ้าแม่แม่พร้อมแล้ว เด้งคำว่าพร้อมมาเลยค่ะ ด้วยบารมีปู่นะคะ วันนี้งวดนี้สามตัว
ตรงๆต้องมาแล้วค่ะ
ต้องมา
นะคะอ่ะพร้อมนะคะเดี๋ยวจะให้แคปแล้วนะ อ่าโอเคนะคะให้
ขอขอกี่สี่ร้อยไหม
อ่ะคนดูไม่เท่าไหร่อ่ะคนดูขึ้นค่ะเอาเอาสี่ร้อยคนค่ะ
สี่ร้อยไหม อ่า หาสี่ร้อย
ขออีกสี่ร้อยท่านค่ะ รัวหัวใจและรัวหน้าวาวขึ้นมาค่ะ
ขอสี่ร้อย ขอสี่ร้อยท่าน
รัวหัวใจและรัวหน้าวาวขึ้นมาเลยนะคะทุกคนค่ะขอเพิ่มอีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะขอเพิ่มอีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะ ที่
สี่ร้อยคนดูนะคะ ตอนนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ แม่แม่ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ อีกยี่สิบคนค่ะเดี๋ยวจะให้แคปแล้วค่ะ
เอาเอาคนติดตามพอไม่ต้องแชร์ละเอาคนติดตาม
นะคะติดตามด้วยฝากติดตามนะคะติดตามเพจไว้นะคะทุกคนค่ะจะได้ไม่ต้องพลาดแนวทางปังๆไปเด้อ
ติดตาม
ฝากกดติดตามด้วยนะคะอ่ะเว้ยสี่ร้อยคนแล้ว
สี่ร้อยแล้วจ้า โอเคค่ะ
เอ
มาแม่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 
อ อ่ะพี่ออมลองลองทำเลย
มาหวยนะคะ
อ่ะ
แนวทางนะคะแนวทางแนวทางรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
ให้แคปแบบนี้
ตามนี้เลยจ้ะแม่ แคปเลยจ้า
นะคะเลขเม็ดเดียวอะไรคะพี่อ้อม
เลขเม็ดเดียวศูนย์หนึ่งเจ็ด
ตัดเล่นขอให้รวยค่ะตัดเล่นขอให้รวยค่ะสำหรับรัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะคะ รัฐบาลไทยพรุ่งนี้นะคะศูนย์หนึ่งเจ็ดตัดเล่นขอให้รวยนะคะ
เลขทูปเมื่อกี้ตรงๆก็คือสี่
ได้ยินเสียงน้องบอลลี่แชร์ต่อไม่รอแล้วจ้านะคะนี่ฝากติดตามด้วยนะคะคุณแม่ฝากติดตามเพจพี่อ้อมไปด้วยนะนี่คือพี่สาวของหนูเองนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลยค่ะสายเลือดเดียวกันเลยค่ะเนาะ
ใช่จ้า
นะคะเป็นสายเลือดเดียวกันเลยนะคะอารัวหัวใจขึ้นมานะคะฝากเนื้อฝากตัวกดติดตามไปด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เราจะปังกันทั้งบ้านค่ะแม่เราจะปังกันทั้งบ้านค่ะ อ่ะแคปนะแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะเลยแคปแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะได้เลยจ้ะ นะคะแคปไว้นะหรือว่าใครที่ไม่ทันนะคะเดี๋ยวจะโพสไปที่หน้าเพจเนาะพี่อ้อมเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่หน้าเพจนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแคปไม่ทันนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะโหวันนี้คนดูเยอะมาก ไม่เคยไม่เคยเจอคนดูเยอะขนาดนี้สี่ร้อยกว่าท่านนะคะขอบคุณด้วยนะคะยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะติดตามไว้แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันฮานอยแล้วก็ลุ้นรัฐบาลกันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตาม